ประวัติย่อ อีหม่ามอันนะซาอีย์ อันนะซาอีย์เนี่ยมีชื่อเต็มว่า อัลอีหม่าม อัลฮาฟิซ อะหมัด บิน ชุอีบ บิน อะลี บิน ซินาน บิน บะฮรุลอัคคุรอซานี อันนะซาอีย์ ฉายานามว่า อบู อับดิรเราะฮฺมาน เขาเป็นหนึ่งในบรรดานักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงในสาขาวิชาหะดีษ เขาเกิดณเมืองนาซาในแคว้นคุรอซาน ปีฮิจเราะห์ศักราชที่ สองร้อยสิบห้า ซึ่งตรงกับ ปีคริสตศักราชที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า เขาเนี่ยเติบโตท่ามกลางครอบครัวที่มีความรู้และเคร่งครัดในเรื่องของศาสนา จุดเริ่มต้นของการแสวงหาความรู้ของเขาก็คือการร่ำเรียนตามมัสยิดต่างๆ จากผู้รู้ในเมืองที่อาศัยอยู่ ด้วยการท่องจำอัลกุรอานและก็หะดีษ ศึกษาวิชาฟิกฮ์และก็บทบัญญัติอิสลาม เมื่อโตเป็นหนุ่มก็มีความสนใจที่จะเดินทางไปยังเมืองต่างๆ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับหะดีษ เขาเนี่ยเดินทางในแคว้นคุรอซาน บัสเราะห์ กูฟา และก็แบกแดด เมื่อโตขึ้นอีกเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปยังเมืองมักกะฮ์และประกอบพิธีฮัจญ์ร่ำเรียนในนครมักกะฮ์และไปต่อที่เมืองชาม ดามัสกัส อียิปต์ จนกระทั่งเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผู้รายงานหะดีษและก็สามารถจดจำหะดีษได้เป็นจำนวนมาก ในระหว่างที่เขาเนี่ยพักอยู่ณอียิปต์เขาก็ได้สอนหะดีษให้กับผู้คนมากมายทำให้เขามีลูกศิษย์มากมายจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ จนทำให้บรรดานักปราชญ์ในอียิปต์เนี่ยเกิดความอิจฉาริษยาต่ออันนะซาอี เขาก็เลยเดินทางไปยังเมืองอัลรอมุละในปาเลสไตน์ ก่อนที่อันนะซาอีจะเสียชีวิตลงเนี่ยเขาก็ได้ทำตำราหรือหนังสือมากมายขึ้นมานะคะ เช่น อันซุนัลอัลกุบรอ อัลคอซออิสอาลี อัลฟาตออีลุลซอฮาบะห์ และอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ สำหรับการเสียชีวิตของอันนะซาอีเนี่ยมีทัศนคติที่ขัดแย้งด้วยกันสองทัศนคตินะคะ ก็คือว่า บอกเอ่อบ้างก็บอกว่าเขาเนี่ย เสียชีวิตที่เอ่อเมืองอารอมูละหรือเมืองสุดท้ายที่เขาไปอยู่ และก็ศพถูกฝังที่นครไบตุลมักดิส แต่อีกทัศนคติหนึ่งบอกว่าเขาเนี่ยออกเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และก็เสียชีวิตที่นครมักกะฮ์ในเดือนชะอ์บาน ปีฮิจเราะห์ศักราช สามร้อยสาม ตรงกับคริสตศักราชที่ เก้าร้อยสิบห้า รวมอายุทั้งหมดก็คือ แปดสิบหก ปีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ข้อมูลที่ดิฉันจะมีให้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอมาอัฟมาณที่นี้ด้วยค่ะ ยะซากิลลาฮุคอยรอนค่ะ